ตัวอย่างฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่ แปดสิบสาม วันนี้ผมจะสปอยให้ฟังแล้วกันนะครับ วังหลินถูกซุ่มโจมตีโดยคนสองคน คนหนึ่งคือหลี่หยวนเฟิงแห่งเฉียนยี่ ส่วนอีกคนคือบรรพชนเผ่ามารยักษ์ พวกเขามีเจตนาไม่ดีกันคนละแบบหลี่หยวนเฟิงเขาเข้าใจว่าวังหลินเนี่ยคือดาวหายนะของผีเสื้อสีชาติ และจะทำให้นางตายอย่างอนาถ แต่นั่นคือความเข้าใจผิดของเขา และเขาก็ต้องการจะฆ่าวังหลิน เพราะไอ้ความเข้าใจผิดเนี่ยแหละ ส่วนบรรพชนเผ่ามารยักษ์เขาต้องการลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าที่ตัววังหลินครอบครองอยู่ แต่บอกกับหลีหยวนเฟิงไม่ได้ ตัววังหลินต้องเผชิญกับขั้นแปลงวิญญาณถึงสองคน บวกกับว่าเขาได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับผีเสื้อสีชาติอยู่แล้ว และที่นี่ยังมีค่ายกลที่ไม่สามารถเปิดรอยแยกมิติได้ ทำให้เขาต้องเผชิญกับการโจมตีที่แสนสาหัส ไม่ว่าจะเป็นเขตแดนแห่งชา พลังของเผ่ามารยักษ์ วังหลินเปิดใช้งานธงกฎเกณฑ์เพื่อต้านรับการโจมตีจากทั้งสองคน แต่ด้วยระดับที่ต่ำกว่าบวกกับทั้งสองคนอยู่ในสภาพพร้อมรบ และที่นี่ยังมีค่ายกลทำให้ตัววังหลินเนี่ยเสียเปรียบมากๆ และตอนนี้เขากำลังเพียงพล้ำเต็มทีแล้ว ทางด้านของฉีฮู่ซึ่งเป็นคนที่รู้จักกับวังหลิน ก็เลยอาสาว่าจะกำจัดวังหลินเอง แต่ที่ไหนได้เขากลับช่วยวังหลินและบอกจุดอ่อนของค่ายกลเพื่อให้วังหลินนั้นสามารถหนีไปได้ แต่ถึงแม้วังหลินเนี่ยจะหนีไปได้ แต่ตัวเขากลับสูญเสียกระบี่สวรรค์ให้กับบรรพชนเผ่ามันยักษ์ และจังหวะที่วังหลินหนีไปในสุดชุนไถจากสำนักซากศพก็ปรากฏตัวพอดี เนื่องจากว่าวังหลินเนี่ยเป็นคนตามเข้ามาเองนั่นแหละ พอชุนไถมาที่ไหนได้เนี่ยกลับไม่ได้คิดจะช่วย กลับมาซ้ำเติมซะอีก ชุนไถครับได้ใช้ผนึกบางอย่างใส่ตัววังหลิน ซึ่งทำให้ตัววังหลินไม่สามารถใช้วิชาได้ หลังจากนั้นรวมกับผนึกแห่งชาเข้าไป วังหลินไม่ต่างอะไรจากคนธรรมดาเลย หลังจากนั้นคือการต่อสู้ระหว่างสามคน คือชุนไถ รีหยวนเฟิง และบรรพชนเผ่ามารยักษ์ หลังจากสู้กันไปกันมา ทางบรรพชนเผ่ามารยักษ์มองแล้วว่า ไม่น่าจะสามารถเอาชนะชุนไถได้ เลยใช้เคล็ดวิชาแห่งสายเลือด ส่งชุนไถออกไป แต่ก่อนจะโดนส่งไป ชุนไถได้เหลือมารน้อยตนหนึ่งเอาไว้ และมารน้อยนี้เป็นร่างกายที่แข็งแกร่งมาก และเจ้าเนี่ยแหละท้ายบรรพชนเผ่ามารยักษ์ต้องหนีอุตรุดเพื่อล่อมันไปยังที่อื่น เพื่อสลัดให้หลุด ไม่อย่างนั้นเขาแย่แน่ และวังหลินก็ถูกลืม ในจังหวะที่เกิดความชุลมุนเนี่ยวังหลินครับเขาโชคดีที่ไปตกอยู่ในบริเวณแห่งหนึ่ง และแถวนั้นเนี่ยมันมีครอบครัวหนึ่งช่วยเหลือเขาไว้ ก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยสามารถรอดชีวิตมาได้ แต่ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณดั้งเดิมที่ได้รับความเสียหายร้ายแรง บวกกับว่าอวัยวะภายในที่ได้รับความเสียหายอย่างหนัก แล้วก็ร่างกายที่ไม่สามารถใช้พลังปราณได้ เอาว่าง่ายๆ สภาพของวังหลินตอนนี้ไม่ต่างอะไรจากการที่โดนรถสิบล้อเหยียบ